สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ผู้ติดตามวันนี้เราอยู่ที่วนอุทยานพนมรุ้งนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง ตอนนี้เรากำลังจะพาไปชม เป็นเส้นทางการเดินขึ้นไปชมนะคะสักการะ พระศิวะด้านบนนู้นปราสาทใหญ่นะคะเส้นทางก็ ค่อนข้างจะนะคะ เส้นทางค่อนข้างจะแต่เราต้องสู้มาก เราต้องเดิน ในสมัยโบราณนะคะในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่สร้างนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน ปี ตรงจุดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่นะคะประกอบพิธีกรรม ในยุคนั้นนะคะในสมัยโบราณ ตรงนี้แล้วก็จะมีงานประจำปีนะคะที่จัดขึ้นที่เขาพนมรุ้ง วนอุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งแห่งนี้ตอนนี้เรากำลังจะพาเดิน เดินไปชมด้านบนนะคะซึ่งเป็น วิหาร วิหารประธานด้านบน จะมีความสวยงามงดงามมากตลอดจนมีทับหลังทับหลังนารายณ์นะคะที่ มีความสวยงามงดงามอายุ มากกว่า สองพัน ปีนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นทางเลือกนะคะยังไม่ได้เดินขึ้นไปบนวิหารนะ อันนี้จะเป็นทางเดินซึ่งจะมีเสา ถ้าจะมีเสา ประกอบ จะมีการประกอบพิธีกรรมทางด้านพราหมณ์นะคะฮินดู เพื่อขึ้นไปค่ะ ในสมัยนั้น ขึ้นไป บูชาสักการะด้านบนนะคะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ จะมีเทวาลัย พระศิวะ พระศิวะเจ้าที่อยู่ด้านบน ตรงนี้ เป็นทางขึ้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆมาเดินชมด้วยกันวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะ นี่นักนักท่องเที่ยวมา ค่อนข้างจะเยอะนะคะ จะสร้างทางเดินก็จะเป็นหินหินศิลาแลงนะคะ หินศิลาแลงสีแดง หอบนะคะหอบนิดนึงนะ ยังมีอีก หอบนิดนึงนะคะเพราะว่าเราขึ้นมาจากฝั่งโน้น ก็จะต่อไป ต่อไปปราสาทด้านบนนะ ตรงนี้นะ ด้านหน้านะคะด้านหน้าทางขึ้นก็จะเป็น หน้าบัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น